เอาไหม
เราต้องถ่ายนะพวกเราก่อนไหม
ไม่ไปแล้วอ่ะ ข้างหน้า
ฮะ
ข้างหน้าไปแล้วนะ
เออ
ห้ามจอดเขาบอกห้ามจอด
มึงกอดกูไว้หน่อยดี
เออกูจอดเดี๋ยว
กอดกูด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยมึง เฮ้ยมึงเดี๋ยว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  เดี๋ยวเบรกเบรกเบรก
ไม่ต้องเบรก
เบรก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 
เบรกยังไงอะ สบาย แม่
เบรก
เบรกไม่เป็น
เบรกได้อยู่
เบรกไม่เป็น
เบรกอยู่ วิวอ่ะวิววิววิวดูวิวมึงดูกล้อง
ว้าว
มึงดูกล้องด้วยมึงดูกล้องด้วยเอาวิว
ว้าย วิว ว้ายวิววิววิว
วิว
ห้ามหยุด
ห้ามหยุดไม่
ว้าย ว้ายว้ายว้าย วิววิว
วิว ผมข้ามฟ้าก่อน
วิว
วิว
ไอ้เหี้ยกล้องดับนี่คือยังไง
ได้อยู่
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 วิววิว
วิ
วิววิว
ว วิว
วิวกูเห็นแต่
ลดความเร็วลดความเร็วลดความเร็ว
เขาให้เราลดความเร็ว
ลดความเร็ว
วิววิว
วิววิวอุ้ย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 
โอ้ my god
slow slow
โอ้
เฮ้ย
โอ้สวยดีนะคะ
โอเค โอเค
พวกเราโอเค slow
โอเค slide stop เฮ้ย
อ่ะทำไง
เฮ้ย เฮ้ยหยุดอะมันหยุดเฉย
continue slow to track end อะไรเรา slow แต่ว่าเราไม่หยุด
เฮ้ยเขามาแล้วทำไงดีทำไงดี
ปล่อยมือ
ปล่อยมือยังไงอะ
เขาบอกปล่อยมือ
เฮ้ยเขามาแล้ว
แล้วทำไงอ่ะ
เดี๋ยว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 
มัน slow เฉยๆป่ะ
เออมันไปอยู่มันไปอยู่
มาแล้วทำไงดี
มาแล้วทำไงดี
ไปแล้ว
ปล่อยมือปล่อยมือยังไง
ปล่อยมือปล่อยมือเลย
ปล่อยมือ
โอ้
ปล่อยมือ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาว้าย
ไม่ใช่มึงมา เดี๋ยวก่อน
ปิดไม่เป็น
เออเอออะ
โอเคค่ะไปแล้ว
ปล่อยมือ
โอ๊ย
อ๋อปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ
ปล่อยมือปล่อยมือ
ปล่อยมือ
ปล่อยมือ
โอเคปล่อย
สวัสดี
เอาดิคุยกับใคร
สวัสดี
เขาบอกให้ปล่อยมือ
ปล่อยมือ
ปล่อยมือ
ทุกคนคะนะกลัวมากค่ะ อยากสลับกล้องหน้าให้ดูมากตอนนี้พวกเรากลัวมาก พวกเราไม่รู้
ก็บอกให้ปล่อยมือปล่อยมือดิ
แล้ว กู จับขาเพื่อนแน่นเลยค่ะ
วิววิว
วิว วิว โอ๊ย มึงไอ้คันข้างหน้าไอ้คันโยกข้างหน้านี่คือจับได้ไหมกูก็
ได้ดิ
โอ้หรือกูควรจับตั้งแต่แรกแล้ว
เอาได้
เอาเหรอไม่ควรปล่อยภาระให้มึง
อุ้ยมันน่ากลัวมากเหมือนกันนะไปได้เหมือนกันนะ
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่150 บาทนะคะ
อุ้ยแต่ตอนอุ้ยตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ตัวเล็กก็เล่นตัวเล็กไม่ร้องเลย
ตัวเล็กก็เล่น อ่ะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
เฮ้ยเขามีโฮมสเตย์ด้วยโฮมสเตย์
โฮมสเตย์นะคะ
นี่มันก็ไม่ได้เท่าไหร่
150 บาทเองอะ
แพงไหม
ไม่แพง กูจะอ้วกแบบเมา โอ๊ย
ทำไมเขาไม่มี
แขนเกร็งไปหมดแล้วเนี่ย
ทำไมไม่มีเสียงเหมือนเราเลย
แม่
แม่ไหนอะ
มึงว่าไอ้คันนั้นคงงงแบบว่าให้กูหยุดเนื้อยังไงอะ
จริงๆมันเป็นออโต้เว้ย
เออ
เพราะมันไหล
เออ
ไม่มีใครพูดสนุกเลยเหรอ
เออจะ
ไม่มีใครพูดสนุกเลย
เขาเครียดอะไรกับชีวิตนักหนา
เออ
เออนี่จะถึงแล้วเหรอโอ้กระจอกมาก
เมื่อกี้มึงกรี๊ดดังมาก
เราหรอก็ บอก โอ๊ย
โอ๊ย
แม่งเอ้ย
แม่ไหน
น้ำไงน้ำ
นั่นแม่เปล่า
ไหนแม่
มองไม่เห็นอะใช่แม่ปะวะ
ไม่รู้ อยากวนอีกสักรอบอ่ะ
ไปเองนะ
เออเหรอ
ไปเองกล้าปะ
ไม่ดีกว่า เพราะว่าคุมอะไรไม่ค่อยเป็นโลก
แต่มีกูเบรกเยอะเหมือนกันนะเห็นมึงกรี๊ดไง
นี่ไง อ่ะเหรอกูแสดง
ถ้าไม่มีมึงกูคงจะปล่อยฟรีแล้วอะ เขียวปั่น
แต่ไอตอนที่เขาจะมา
ไหนแม่อะ
ไหนแม่อะ แม่อยู่ไหนอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
แม่นี่ใช่ปะไม่
แม่อะแม่
โอ้น้ำ
แม่
แม่จ๋า แม่จ๋า
แม่ปั่นกรี๊ดอะ
ไอ้ถึงแล้วอ่ะ ปะปะ
เฮ้ยแต่มันฝนหยุดช่วงที่เราเล่นพอดีเลยนะเว้ย
โมโหเนาะ
อ่า
เย
เย่
้ อ่ะใครลงก่อน
มึงไง
คนหลังเอาขาออกก่อนแล้วคนหน้าลงค่ะ
โอเค
โอเค เราควรหยุด
เออมึงโอเคไหมเนี่ยเพื่อน